ครับสวัสดีครับนี่ครับมดนะครับไม่ใช่มดเหมือนกับว่าเป็นตัวโตนะครับเพราะว่า มันกัดแล้วก็หางมันจะต่อยนะครับนะ พิษมันอยู่ที่หางนะครับที่ตูดของเขาเห็นแดงๆไหมครับนะ คือมดชนิดนี้นะครับเขาจะมีเหล็กในเหมือนตัวต่อนะครับนะ นี่ที่เขา แบกไตนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือไข่ของเขานะครับนะไข่ที่เขาวางเอาไว้นะแล้วก็น่าจะย้าย ย้ายที่นะครับนะ ไอตัวนี้ มีเหล็กในนะครับเราดูที่ ก้นของเขาจะเป็นแดงๆนะครับคือมันมีเหล็กในของเขานะครับนะ เหล็กในของเขาก็คล้ายๆกับ เหล็กในของตัวต่อนะครับแต่นี่จะเป็น มดนะครับนะไม่รู้ว่ามดชนิดนี้เขาเรียกว่ามดอะไรนะครับนะที่มีเหล็กในที่หางของเขานะครับนะถ้าใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับนะผมอยากรู้จริงๆว่า มดชนิดนี้คือมดอะไรนะครับ